สวัสดีค่ะช่องฝันพารวยเนาะค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของฝันพารวยเนาะค่ะมื้อนี้ฝันพารวยกะ พาพี่น้องมาแวะชมเขื่อนเนาะค่ะ ซึ่งเป็นเขื่อนอุบลรัตน์ ซึ่งแอดผ่านมาทางนี้เนาะค่ะ กลับจากต่างจังหวัด ก็เลย ผ่านมาแวะเขื่อน ก็พอดี เอฟ ซี ผู้ใจบุญเพิ่นโทรมาบอกข่าวเนาะค่ะ จะข่าวดีหรือข่าว จั่งใดนั่นเฮากลับไปรับฟังนำกันเนาะค่ะ ว่า เอฟ ซี ผู้ใจบุญเพิ่นมาบอกแนวทาง ว่าปู่ให้ย้ำตัวใดไป ให้ซื้อตัวใด ให้เน้นตัวใดไปเนาะค่ะเนาะค่ะ ผู้ใดเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ฝันพารวยในเด้อค่ะเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในหา คลิปหาตัวเลข มาฝาก เอฟ ซี ต่อๆไปเนาะค่ะเนาะ ทางช่องก็เป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะเด้อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะเด้อ ทางช่องบ่ให้ไปเล่นการพนันเนาะค่ะเนาะให้ไปเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งงวดประจำวันที่สิบหกเมษายนเนาะค่ะเนาะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะค่ะ ก็ให้เป็นไว้เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ผู้ใดเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งให้ช่องฝันพารวยในเด้อค่ะเด้อ เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปเนาะค่ะเนาะ ซึ่งแอดก็สิพาไปรับฟังกับ เอฟ ซี ผู้ใจบุญเนาะค่ะว่า เพิ่น ปู่เพิ่นสั่งให้มาเน้นตัวใดแล้วให้ให้แนวทางตัวใดก่อนเนาะค่ะ ซึ่งเพิ่นให้มาแล้วรอบนึงแล้วรอบนี้เพิ่นสิย้ำบ่เพิ่นสิเปลี่ยนบ่เนาะค่ะกลับไปรับฟัง เอฟ ซี ผู้ใจบุญนำกันเด้อค่ะเด้อ ไปฟังนำกันเลยค่ะ
เลขห้าจะอยู่ข้างบนเลขหกแม่นบ่
แม่นค่ะ
เพิ่นก็เลยจะขีดเลขเก้าโยงขึ้นไปหาเลขเลขห้า
ค่ะ
จ้ะ
โอ้ เลขเก้า
วงกลมไว้
ค่ะ
เพิ่นบอกว่าตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้จัดได้ ซื้อได้เพิ่นว่าจั่งซี้อืม
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ไปก่อนเพิ่นว่า
ค่ะ
อืม
ถูกอยู่สามหมื่น
แล้วนี่ตัวรองได้บัดนี้ทีนี้
ค่ะ
อันสองตัวนี้เพิ่นให้ซื้อเลยนี่
สองตัวนี้ให้ซื้อเลยเนาะ
จ้ะ
เขาเจ้าเห็น
เอ่อ สองหก
บ่ เขาเจ้าสิได้ก็ต้องว่าต้องเอาบัญชีวัดไปเปิด เฮ็ด YouTube นำเพิ่น
สองหก
เพิ่นเฮ็ด YouTube เพิ่นได้เงิน
จ้ะสองสองตัวนี้ซื้อได้เลยเพิ่นว่า
สองตัว สองหกนี่คือซื้อได้เลย
ตัวผมบ่ได้เด้ผม
จ้ะคือคือเก้าห้ากับสองหกนี่ซื้อได้เลยเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม นี่คือคำ คำปู่เพิ่นยืนยันมาบ่ให้เราจัดแบบนี้ก่อนแม่นบ่ค่ะ
จ้ะ
อัน ส สองแปดนี่ที่ให้ ให้มาตอนนั้นคือ คือบ่ทันได้ บ่ได้ย้ำอีกแม่นบ่ค่ะ
มันยังบ่ทันได้ย้ำแล้วเพิ่นก็บ่ได้ว่าเปลี่ยนบ่ได้ว่าหยังเอ่อมันมันจะเป็นคล้ายๆตอนเลข สิบเก้า
อ๋อ ค่ะ
จ้ะแต่แต่ตอนนั้นเพิ่นให้ให้เป็นเก้าหนึ่งเนาะ
ค่ะ
เพิ่นก็บอกว่าซื้อได้เลยลูกอันนี้ซื้อได้เลยไม่เปลี่ยนเพิ่นก็บอกไม่เปลี่ยนแต่แต่อันนี้เพิ่นบ่ได้บอกว่าเปลี่ยนหรือบ่เปลี่ยนเนี่ยแต่เพิ่นบอกว่าซื้อได้เลยลูกเพิ่นว่าจั่งซี้
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
จ้ะก็เลยพากันไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ผู้ละห้าเก้าเก้าห้าก็สิบใบ
บ่
จ้ะอย่างละสิบใบแล้ว
อ๋อ
หกนี่ได้สิบใบคือกันหรือสิบสองใบนี่ล่ะสองหก
สองหกแม่นบ่ค่ะ
จ้ะก็เลยพากันไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ก่อนหั้นนะแต่ไปซื้อไว้บัดฝันว่ามีคนเอาเงินมาให้แหม
ค่ะ บ่
จ้ะแต่เก่าหั้นหั้นคันฝันจั่งซี้ก็โชคดีอยู่หั้นนะ
บ่
จ้ะ
อ๋อ ถ้าฝันจั่งซี้ก็โชคดีอยู่แม่นบ่
จ้ะก็ก็นั่นถ้าฝันว่ามีคนเอาเงินมาให้เอาของมาให้นี่ได้อยู่
สองแปดไปแล้วแม่นบ่ แล้วเพิ่นมาย้ำใหม่อีกวันอาทิตย์ตอน
จ้ะจ้ะวันวันอาทิตย์คือคือเพิ่นเอาเงินเอาอั่นเอาเงินเอาผลไม้ไหว้ที่งวดที่เพิ่นถูกเมื่อกี้นี่เนาะ
ตอนเย็นเนาะ ค่ะ
อันนี้เจ้าก็เลยเอาไปแก้บน
ค่ะ
แก้บนที่เจ้าบนไว้เพิ่นก็เลยบอก
ค่ะ อ๋อ
ก็เลยบอกว่าตัวนี้นะเพิ่นก็เขียนเอาปากกาแดงนี่ล่ะเขียนแต่เพิ่นเอาปากเอาเอาสมุดที่เพิ่นเขียนอันเก่านั่นล่ะ
ค่ะ
เอ่อมาเขียนมา มาวงกลมให้ซื่อๆนี่ซื้อได้เลยลูกเพิ่นบอกสองนี่จัดไปเลยจั่งซี้นะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
จ้ะแต่แต่หั้นบ่ได้ยินเพิ่นว่าเปลี่ยนหรือบ่เปลี่ยนหั้นนะระหว่างสองแปดกับสองหกนะ
อ๋อ
จ้ะหั้นบ่ทันได้คือคืองวดนี้เพิ่นยังบ่ทันได้เว้าว่าเปลี่ยนแล้วนะอิหยังซี้
จ้ะ
บ่ทันได้มี
ค่ะ
แต่เพิ่นบอกคือจั่งตอนเลขสิบเก้า
ค่ะ
จ้ะตอนนั้นเก้าหนึ่งเพิ่นก็บอกซื้อได้เลยลูกไปซื้อได้เลยเพิ่นว่าซื้อให้พอเพิ่นเว้าตอนหนึ่งเก้าอะเนาะ
อ๋อ จ้ะ
จ้ะไอ้อั่นตอนตอนเก้าหนึ่งของก็เน้นเก้าหนึ่งนั่นล่ะเพิ่นว่าซื้อเลยไปไปซื้อเลยไปซื้อให้พออืม
ค่ะ ค่ะ
ซื้อให้อิ่มเพิ่นว่า
อ๋อ ค่ะ
ตอนตอนนั้นโอ้เพิ่นมั่นใจคักอยู่จนเพิ่นบอกว่าซื้อซื้อเอาเลยเพิ่นว่าเพิ่นบอกผู้เฒ่าเพิ่นยังบอกคักเพิ่นเขียนใส่มือ
ค่ะ ค่ะ ตอนนั้นเพิ่นบอกให้ ให้ย้ำเลยแม่นบ่ บอกให้ ให้ซื้อได้เลยแม่นบ่ค่ะ
ซื้อซื้อได้เลยตั้งแต่สมมุติว่าเลขออกมื้อนี้มื้ออื่นมานี่เพิ่นบอกนี่เพิ่นมั่นใจเลยเพิ่นบอกว่าซื้อได้เลยเพิ่นว่า
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
แต่ว่าก็งามอยู่ถ้าสำหรับตัวเองก็มักอยู่ระหว่างสองหกกับกับห้าเก้านี่มักอยู่
สองหกกับห้าเก้า
จ้ะเพราะมันก็ต้องมันก็ต้องอ่านเทิงๆลงมาทางล่าง
แม่น แม่นค่ะ แม่น เพิ่นเพิ่น
จ้ะเพราะว่า
เพิ่นวงเพิ่นวงให้
เลข
เพิ่นวงจาก เพิ่นวงเก้าปะกับห้าใส่กันแม่นบ่ค่ะ
จ้ะแต่เพิ่นบ่บอกว่าเลขเลขหกหลุดแล้วนะเพิ่นก็บ่ว่าเดะ
อ๋อ
เพิ่นก็บ่ทันได้ว่าเพิ่นก็มีแต่โยงเลขเก้าใส่เออเลขเก้าใส่กับเลขห้า
อืม
แต่ว่าปกติแล้วคันเลขหลุดเนี่ยเราสิว่าเปลี่ยนแล้วนะลูกจังซี่นะ เปลี่ยนแล้วนะตัวนี้มันเปลี่ยนแล้วนะตัวนี้มันอยู่นะจังซี่
บ่ค่ะ
ถ้าตัวไหนอยู่เนี่ยเพิ่นสิบอกว่าตัวเนี้ยไม่ต้องทำอะไรมัน อืม มันอยู่แล้ว
อ๋อ ค่ะ
จ้ะ มัน แต่งวดนี้ยังบ่ทันได้ว่า หกไม่มาหรืออีหยังบ่มาบ่ทันได้เว้า
แต่ว่าให้ ให้ ให้ วงให้เก้ากับห้านี่ไปหาก่อน ไปจัดก่อน
จ้ะ กับกับกับสองหกนี่ไปหาไว้ก่อนว่าซั่น
ค่ะ
ก็เลยพากันไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้
อ๋อ ค่ะ
จ้ะ
สอง สองหกพร้อมแม่นบ่ค่ะ
จ้ะก็พากันเอาสองหก แล้วก็อัน เอาเอาสองหกหกแต่ว่าบ่บ่บ่กลับดอกเอาตรงตัว อืมเอาตรงตัวถ้าเอาไว้ถ้ากลับเอา
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าแต่ว่าเลขเก้าห้าห้าเก้าน่ะ ซื้อลอตเตอรี่เป็นคู่อยู่
อืม
จ้ะคือคือ
ไปกลับ
จ้ะไปกลับอยู่เพราะเพราะมีความรู้สึกว่าเพิ่นวงกลมแล้วหั่นนะ
ค่ะ จ้ะ แม่นบ่
จ้ะเพิ่นวงกลมแล้วก็เลยมั่นใจห้าเก้าก่อนจังซี้นะ
เพิ่นเพิ่น เพิ่นวงทั้งสอง สองตัวใส่กันเลยแม่นบ่ บ่ บ่แม่นวงคือ คือเลขหนึ่งว่างหั้นแม่นบ่ค่ะ
จ้ะเพิ่นวงสองตัวใส่กัน
อ๋อ
จ้ะเพิ่นโยงเพิ่นโยงเพิ่นเฮ็ด
พี่ พี่ก็เลยว่ามัน มันเป็นไปได้บ่ที่ว่าศูนย์สิอยู่ใน นำกันเป็นเลขสามตัวบนจั่งซี้นะ ความหมาย <chuckles>
อ๋อไม่ไม่ถ้าเพิ่นเป็นวงกลมนี่หมายถึงว่า
ค่ะ
เอ่อเพิ่นวงให้จังซี้
ให้เน้น
เพิ่นมองให้ว่าตัวนี้นะ
ค่ะ
มาจังเลยหรือจั่งใดก็คิดว่ามาล่ะเพิ่นถึงบอกว่าตัวนี้ซื้อได้เลยเห็นไหม
ค่ะ ค่ะ ก็สิได้
ก็คิดว่า ตัวนี้ล่ะจังซี้นะ
จ้ะ
เออ
อ๋อ เพราะว่าพี่ก็สิได้ บอกข่าวให้ เอฟ ซี เพิ่นจัดนำเนาะ
จ้ะ
จ้า เพราะว่า
แต่ถ้าพวกมึงอยากซื้อเลขตัวเดียวเพิ่นว่าจั่งซี้
<chuckles> จ้ะ
ซื้อหกเลยเพิ่นว่า
หมาย หมายความว่าจั่งใดเกาะ <chuckles> พี่บ่เข้า
ถ้าอยากซื้อเลขตัวเดียว ซื้อหกเลยค่ะเป็นบ้านเฮาก็สิเอิ้นวิ่งนั่นล่ะไป
วิ่งหกแม่นบ่เนาะ
จ้ะเพราะว่า
อ๋อ
ภาษาเพิ่นกับภาษาเฮาบ่คือกันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นจะว่าถ้าชอบซื้อเลขตัวเดียวก็ซื้อไปเลยหกเพิ่นว่าจั่งซี้
อ๋อ ค่ะค่ะ
เพิ่นบ่เคยบอกว่าอันนี้ล่างนะอันนี้บนนะเพิ่นบ่เคยเว้า
อ๋อ เพิ่นบ่เคยเว้า แต่ว่าเรามาจับเอาเองซื่อซื่อแม่นบ่ค่ะ
แต่เขาจับเอาเอง
อ๋อ ค่ะ
คือคือตอนที่สิบเก้านี่คือกันเพิ่นให้เด่นเด่นหนึ่ง
ค่ะ
เพิ่นให้เขียนเลขหนึ่งแล้วก็เลขเก้าเพิ่นบอกใครชอบซื้อเลขตัวเดียวซื้อเลยหนึ่งกับเก้าเพิ่นว่าจั่งซี้
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ชอบซื้อเลขตัวเดียวเพิ่นเพิ่น เพิ่นบ่รู้จักวิ่งเป็นจั่งใด
ค่ะ
อ่า
อ๋อค่ะ
คือตัวที่เพิ่นว่ามันมาอีหลีน่ะคือตัวนี้จั่งซี้นะ
จ้ะ
มันก็บอกซื้อเลยเพิ่นว่า
อืม
เออซื้อเลยซื้อเลยไอ้เลขตัวเดียวน่ะซื้อหกเพิ่นว่า
ซื้อหก
ก็ฟังก็เลยว่ามันเป็นหกสองสองหกอยู่แล้วนะ
จ้ะ
แต่บ่เคยวิ่งดอกคันแม่นวิ่งกันบ่
<chuckles>
แต่ฮู้จักเพิ่นมาบ่เคยพลาดน่ะนะ
บ่ค่ะ
จ้ะบ่เคยพลาดตัวเลขวิ่งนี่
อ๋อจ้ะ ๆ
บางหันมันก็เน้นหา
ค่ะ
จ้ะบางหันก็หาหาตัวเดียว
อ๋อ ค่ะ
แน่นอนห้าเพิ่นว่า
จ้ะ
อืมแต่ว่าก็ฟังก็โอ้เลขวิ่งเนาะลงทุนบักหลายซั่วสิได้
แม่นค่ะ
อา ได้น้อยเดะ
บ่ได้
<chuckles>
<chuckles> แม่น ลงทุนหลายคักเดะเลขวิ่ง <chuckles>
จ้ะลงทุนหลายแต่ว่าคันซื้อนั่นบ่ก็คิดว่าได้ทุกงวดอยู่บัดนี้เลยคุยกันเอ้าว่าซั่นเพิ่นคือให้สองหกเพราะว่าปีที่แล้วนี่เพิ่นก็ให้สองหกเด้มื้อไหว้ปู่ล่ะ
เนาะ ค่ะ อา
มันก็เป็นห้าสองหกอันนี้เพิ่นคือให้สองหกอีกซั่นดอก
ค่ะ
จ้ะก็เลยคุยกันเออแม่นเนาะว่าซั่นแต่ว่ามันมันข้ามมาสองปีแล้วเด้
ค่ะ
ก็เลยว่าเอ้าคนนี้กลับมาบอกสองหกคือเก่าซั่นดอก
ค่ะ
มันเป็นไปได้เนาะ
เว้ากันแต่ว่าก็เคยเคยที่ว่าที่เคยคุยกันแบบนี้ล่ะเอ้าตัวจำได้บ่เดือนนี้นี่เฮาไปเอาอยู่บ้านเพิ่นเพิ่นให้ศูนย์สามตัวเดียว
อ๋อ ค่ะ
หม้องที่เพิ่นขึ้นจากน้ำมาอยู่หันเลยจังซี้หั้นนะ
ค่ะ
จ้ะที่บัดนี้เพิ่นน่ะก็เลยมาอยู่กับโบสถ์อ้ายเพิ่นเพิ่นเลยว่าเพิ่นจะขอขึ้นขึ้นแล้วมาอยู่โบสถ์นี้จะซอยรักษาจะซอยสร้างอิหยังจั่งซี้นะ
จ้ะ
เออมื้อมื้อไปเพชรอยู่พุ่นเพิ่นก็ให้ตอนนั้นเพิ่นให้ศูนย์ศูนย์สามเนาะบัดนี้มันมาตรงอีกเดือนหนึ่งก็เลยว่าเอ้านี่เดือนนี้เราเคยมานี่
อ๋อ ค่ะ
เออเอาบัดนี้สี่ศูนย์บัดนี้ศูนย์สี่ว่าซั่นแต่เลขออกสี่ศูนย์แต่ว่าให้เลขตัวเดียวจะบ่เคยหลายตัวเลย
บ่ค่ะ
ถ้าไปมองหันน่ะจะบ่เคยได้หลายตัวจักเที่ยตัวเดียวเม็ดเดียวเลย
อืม ค่ะ
จ้ะแต่ว่า
บัดนี้
ร่างเพิ่นอยู่พี่บ่ได้นี่
บัดนี้วันที่สิบสี่นี่เราต้องจัดตัว เรารอ ต้องรอตัวจัดอยู่พู้นนำบ่ค่ะ
จ้าก็ต้องรอ
รอ รอพู้นนำเนาะ
รอรอคือถ้าถ้ามื้อนั้นน่ะส่วนมากตามแต่ก็ของติดตามเพิ่นเนาะมึงเพิ่นมานี่
ค่ะ ค่ะ
เม็ดเดียวจ้ะเม็ดเดียว
อืม
หรือหรือถ้าถ้าบ่เม็ดเดียวนี่หมายถึงได้ทั้งสองตัวสามตัวเด้แต่แต่บ่ได้เขียนว่าอย่างอย่างปีนั้นเนาะเพิ่นให้ห้าสองหกนี่ก็ถือว่าเม็ดเดียวแล้วคือเพิ่นบ่ให้มากเพิ่นก็บ่เขียนอีหยังอีกจังซี้นะ
ค่ะ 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 อ๋อค่ะ
ผู้จะบ่ค่อยเขียนจะยกมือให้
ค่ะ
เพิ่นจะยกมือให้เลยว่าเออเลขสมมุติว่าเลขห้าเพิ่นก็ยกมือห้านิ้วอ่าแต่เพิ่นสิฟ้อน
ค่ะ
ฟ้อนงามฟ้อนอ่อนเพิ่นก็เพิ่นก็เฮ็ดเลขห้าขึ้นแล้วก็เอากำปั้นเสี่ยงแล้วก็ยกมือสองนิ้ว
ค่ะ
แล้วก็ฟ้อนอีกอืมฟ้อนอีกเพิ่นก็สิเอานิ้วโป้ขึ้นเอาเอาเอามืออีกห้านิ้วขึ้นจั่งซี้
ค่ะ
อืม
แต่ว่าคันเราบ่สังเกต
ห้าสองหก
สิมึงคือจั่งว่าเพิ่นฟ้อนจั่งซี้นะ
อืม ค่ะ
อืมถ้าผู้แต่ส่วนมากลูกศิษย์เพิ่นก็รู้อะนะ
อืม
ค่ะ
ก็ได้เลยได้แต่ปีนั้นน่ะของของได้แต่สองตัวเพราะว่ามันมื้อจัดงานน่ะมันโดนกว่าเลขสิออกหั้นแหม
ค่ะ
ผัดลืมหั้นนะก็เลยลืมแต่ว่ารู้จักแต่สองหกสองหกจั่งซี้นะ
<chuckles> ค่ะ
จ้ะก็เลยซื้อแต่สองหกตอนนั้นน่ะ
อืม
ว่าถ้าพากันลุ้น <laughs> ใส่อั่นนั่นใหญ่อยู่นี่ใส่อั่น
อืม ต้นไทรเพิ่น
ไหว้
เพิ่นไหว้ครูเนาะ
จ้ะเพราะว่า
เพราะว่ามันเป็นสิบสี่
คนหลายคู่ใหญ่นี่ตั้งแต่ตั้งแต่ติดตามมาบ่เคยพลาด
บ่ค่ะ
จ้ะบ่เคยพลาดแล้วก็ได้หนักพร้อม
อ๋อ ค่ะ แต่ว่าคือ
จ้ะ
คือตัวเพิ่นวงให้เก้าห้านี่ เราไปจัดเป็นแนวทางก่อนเนาะ
จ้ะจัดแล้วอันนี้ก็จัดแล้ว
ค่ะ จัดเป็นแนวทางก่อนกับสองหก
จ้ะ
ซึ่งซึ่งสองแปดเพิ่นก็บ่ได้บอกว่าเอาที่
จ้ะ
เอา เอาออกเนาะค่ะ
จ้ะบ่ทันได้ว่าเอาออกบ่ได้เอาหยัง
แต่ว่าให้ ให้ไปจัดเพิ่ม
<coughs> แต่ว่า ถ้าถ้า เอฟ ซี ยังบ่ทันได้มั่นใจหรือจั่งใดน่ะให้ท่าก่อนก็ได้จั่งซี้
ค่ะ ค่ะ
ให้ท่าก่อนเพราะว่าเพิ่นเพิ่นยังบ่ได้ใช้คำว่าเปลี่ยน
ค่ะ
จ้ะแต่ว่าซุมซุมลูกศิษย์อยู่นี่ก็ยังบ่ทันได้ซื้อหนักดอกแต่ว่าไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ซื่อซื่อเพราะว่าย้านมันไปตรงกับเลขดังของผู้อื่น
จ้ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เลยซื้อลอตเตอรี่ไว้เพราะว่าอยากได้ลอตเตอรี่ก่อนจั่งซี้นะ
จ้ะ จ้ะ จ้า เป็นจั่งใดน้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ที่ฟัง เอฟ ซี ผู้ใจบุญแล้วเนาะค่ะ ก็ให้ใช้วิจารณญาณเบิ่งคักคักเนาะค่ะเนาะว่าเราสิจัดแบบใด ให้ไปจัดลอตเตอรี่งวดวันที่ สิบหก เมษาได้เลยเด้อค่ะเด้อ เพราะว่า เอฟ ซี ผู้ใจบุญเพิ่นก็จัดมาแล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะ คลิปนี้ฝันพารวยก็ขอเอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะก็ให้ เอฟ ซี ผู้เข้ามาทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อ ขอให้โชคให้หมาน ให้ร่ำให้รวยไปนำช่องฝันพารวยเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ